การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนยุติเรื่องราวระหว่างพรรคเพื่อมาสร้างเรื่องรักระหว่างเรา เสียมารยาทน่ะจันทรา กับข้าวที่ฉันทำแบ่งไปให้เนี่ย มันเค็มที่ไหนกัน เดี๋ยวพอเธอเอาไปกินกับข้าว มันก็พอดีแล้ว
เสียนิสัยน่ะแสงเดือนก็บ้านเธอติดรสเค็ม แต่บ้านฉันกินรสอ่อน อย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลสิ
อ้าว นี่เธอว่าฉันอย่างนั้นเหรอ แบบเนี้ยไม่ต้องกงต้องกินมันแล้ว ฉันจะเอาไปเททิ้ง นี่คือเรื่องราวเริ่มต้นที่ทำให้แม่ของฉันกับแม่ของเด็กผู้ชายข้างบ้านไม่ถูกกัน ดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่การพูดจาผิดหูกัน มันก็สามารถทำให้ผิดใจกันได้
เกรซ ต่อไปเนี้ยไม่ต้องไปมองเขาลูก บ้านใครก็บ้านมัน
เหมือนกันนะลูกไอซ์ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เขตบ้านเราก็เขตบ้านเรา ก็นี่แหละค่ะ จากที่เคยเป็นเพื่อนเล่นกันน่ะ ก็กลายมาเป็นคู่อริกัน เพราะคำบัญชาของแม่
ว่านะกลุ่มพวกเราเนี่ยเป็นแฟนกันแบบครบคู่เลยนะ ติดอยู่แค่ว่าไอซ์กับเกรซมันไม่ถูกกัน ไม่อย่างนั้นน่ะ สมบูรณ์แบบ
หมวย อย่างน้อยคู่นั้นน่ะ มันก็เคยญาติดีกันตอนสมัยเด็กละน่า ตอนนี้น่าจะกัดกันอยู่ที่ไหนสักที่
สุดยอด เสื้อผ้าแบรนด์เนมซากุระไดมอนด์ตัวละเป็นพัน ฉันหยอดกระปุกตั้งนานกว่าจะได้ชุดนี้ ใส่กลับบ้านไปเลยดีกว่า ช่วงสงกรานต์ก็จริง แต่แต่งตัวอลังขนาดเนี้ย ใครมันจะกล้าไปสาดน้ำ
เรียบร้อยค่ะ ชุดเนี้ยเป็นของคุณแล้ว เหมาะกับคุณมากเลย
ยายพิงค์ยายหมวย ยายสกาย ต้องตื่นเต้นแง่แง่ชุดสวยโพดโพดขนาดเนี้ย <laughs> ยายเกรซเธอเนี่ยร้องเป็นผีเข้าเลยกะอีแค่โดนสาดน้ำ ก็แง่สินายไอซ์นายรู้ไหมว่าเสื้อตัวเนี้ยเป็นเสื้อผ้าแบรนด์ แล้วมันตัวละเท่าไหร่ ที่สำคัญมันโดนน้ำไม่ได้ คอยดูนะ ฉันจะไปแจ้งความ นายต้องเสียทั้งค่าปรับ แล้วก็ค่าชุดใหม่ตัวเนี้ยให้ฉัน ฮะเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
นี่พี่วินเทอร์ เมื่อก่อนเนี่ย ฉันก็ชอบนายไอซ์นะ แต่ว่ามันหยิ่งแล้วก็เทฉัน
โธ่เอมมี่ ก็ทำให้มันต้องทนเป็นแฟนกับคนที่มันเกลียดดีไหมล่ะ น่าสนุกดีนะ
เดี๋ยวเปิดเทอม ฉันจะลองดูก็แล้วกัน
ก็บอกว่าไม่ใช่ยังไงล่ะ ฉันไม่ได้เป็นคนเขียน อะไรของเขาวะ เสียงเอะอะโวยวายมาจากห้องน้ำหญิงได้สักพักแล้วเนี่ย นี่สกาย พิงค์หมวย พวกแกเป็นเพื่อนฉันป่ะ ต้องเชื่อฉันสิ ถึงลายมือมันจะเหมือนฉันน่ะแต่มันไม่ใช่
พวกเราก็อยากเชื่อหรอกนะเกส แต่ว่าลายมือมันเหมือนแกมากอ่ะ แล้ววันก่อนฉันก็เพิ่งดูอนิเมะแนวนางเอกซึนๆมา ก็เลยอดคิดไม่ได้
ไม่ต้องสงสัยเลยที่แท้เพื่อนเธอก็แอบชอบฉัน แต่ปากแข็ง โหย มันน่าใครชอบนายไม่ทราบนายไอซ์นายเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสายตาฉันเลย ปากแข็งแรงนี่ ฉันชักอยากทำให้เธอเนี่ยต้องทนมาคบกับฉันซะแล้วสิ ฮะ ไม่มีทางซะหรอก แต่ฉันจะรอดูว่านายจะสรรหาวิธีอะไรมา
พี่วินเทอร์ดูดิ เข้าทางเลยอะถ้าแม่สองคนนี้รู้เข้านะ บ้านแตกแน่
เฮ้ย เชื่อกันหน่อยดิเพื่อน ฉันไม่ได้เอาปากกาเคมีไปเขียนผนังห้องน้ำจริงๆนะ ครูคะ อย่างน้อย ครูก็เชื่อหนูสักคนได้ไหมว่าหนูไม่ได้ทำ แต่นั่นมันลายมือเธอ อย่างน้อยก็ต้องโดนลงโทษด้วยการไปทำความสะอาด
ได้ยินมาหรือยัง ว่าจะมีการเลือกตั้งแฟนให้กับยายเกรซ ดาวโรงเรียน ฉันรู้ว่าเธออินกับอะไรแบบนี้ จากคู่อริได้เลื่อนเป็นแฟน แน่นอนสิ เหมือนในเมะที่ฉันดูเมื่อวานเลย ฉันจะลงคะแนนเสียงให้ไอซ์
นี่ล่ะคู่รักตัวอย่าง มันต้องมีความอลัง อีกคนเป็นไฟ อีกคนต้องเป็นขีปนาวุธ
เฮ้ย นี่ใครอนุญาตให้ทำอะไรแบบนี้กันเนี่ย บ้าไปแล้วเหรอ เลือกตั้งแฟน หาทำไปไหม แบบนี้ก็มีด้วย ห้ามไม่ทันแล้วมั้ง เล่นสามัคคีกันสักขนาดเนี้ย มันต้องมีใครเป็นตัวตั้งตัวตีโปรโมท ทำตัวเป็นคนหาเสียงแง่แง่ ใครกันนะ อย่าให้แม่เจอ เผลอๆ เป็นคนเดียวกับคนที่ใส่ร้ายเรา เรื่องเขียนผนังห้องน้ำแน่ๆ
หรือว่าไอซ์ที่จริงแล้วเขาก็แอบชอบเพื่อนเราเปล่า ถึงได้คล้อยตามง่ายๆแบบเนี้ย
เอาละครับ เพื่อนๆพี่น้อง เข้าคูหา เลือกคนดีเข้าสภา เลือกคนธรรมดาเข้าสู่ใจ
ตอนนี้ผลคะแนนเนี่ยได้ออกมาแล้วนะครับ ปรากฏว่าเป็นไปตามคาด
ไม่นะ ไม่จริง
ลืมไปเลยพี่วินเทอร์ เกิดไอ้สองคนเนี้ย มันมาปิ๊งกันจริงๆขึ้นมา
โถเอมมี่ ยังไงมันก็วุ่นวายทุกทางแหละ แม่พวกมันไม่ถูกกัน
แล้วฉันกับไอ้หมอเนี่ยก็ต้องทนคบกันเป็นเทอมแค่คิดก็สยองแล้วสภาพแต่ละวันมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ล่ะ เอมมี่รุ่นพี่วินเทอร์สองพี่น้องคู่นี้นี่เองฉันก็นึกว่าใครที่สร้างเรื่องวุ่นวาย
ฮะ จับได้จนได้นะ ใช่ ฉันกับพี่ชายมีความสามารถเรื่องการปลอมลายมือคนอื่น
บอกมานะว่าทำแบบนี้เพื่ออะไรอ่ะฉันกับเธอไม่เคยมีปัญหากัน
ก็ฉันแค้นไอซ์ที่เคยเทฉัน แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ฉันหมั่นไส้เธอยายเกรซ
เอาหลักๆคือแค้นไอ้หมอนี่แต่มาลงที่ฉันนายไอซ์นายนี่มันตัวนำความโชคร้ายมาให้ฉันเลย แปลกแฮะทำไมไม่ต่อล้อต่อเถียงเหมือนเคยแถมยังทำหน้าเศร้าๆอีก นี่ไอซ์หนูเกรซฉันได้ยินข่าวมาว่าทั้งสองคนแอบคบหากัน
ใช่ ทำแบบเนี้ยใช้ได้เหรอลูก
โอ๊ยแม่คะก็คบกันไปแบบนั้นล่ะค่ะเพื่อนมันยุยงนายไอซ์บอกแม่สิเป็นอะไรของนายเนี่ยเงียบๆตั้งแต่อยู่โรงยิมวันนี้แล้วฉันพูดเองก็ได้เราสองคนจะเลิกกันเดี๋ยวนี้ล่ะค่ะเอาจริงดิจะไม่อยู่ทะเลาะกันต่อแล้วเหรอหาอยู่ทะเลาะกันเนี่ยนะ
ใครบอกว่าให้เลิก ที่แม่โวยวายเนี่ย จะบอกว่าทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้ เราสองคนดีกันแล้ว
อะไรกันคะเนี่ยก็เห็นไม่ต้องแปลกใจหรอกจ้าวันก่อนตุ๊กแกเข้าบ้านป้าแม่หนูมาช่วยไล่ให้เขากล้าหาญมากเลยคบกันได้ตามสบายเลยจ้า แอบทำตัวไม่ถูกเหมือนกันแฮะแต่ถ้าให้พูดกันตามตรงที่จริงฉันก็ไม่อยากเลิก ทำไมถึงแอบดีใจวะที่มันกลายเป็นแบบเนี้ย การเมืองทำให้คนเลือกพรรคแต่ความน่ารักทำให้ฉันเลือกเธอนะคะและแนวคิดเรื่องนี้ก็สืบเนื่องมาจากรถแห่หาเสียงที่วิ่งอยู่ทุกวันนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น FC ดั้งเดิมหรือ FC ใหม่1ไลค์1แชร์จะเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อค่ะสำหรับ FC ใหม่เรายังมีคลิปอีกมากมายเลยถ้าดูแล้วชอบฝาก Subscribe และกระดิ่งช่องให้กันด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย